สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดความรู้สึกเมื่อแรกเริ่ม ตัดสินใจจะเลือกเข้ามาเรียนในวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตนวชิระนะคะ ความรู้สึกแรกเลยก็คือรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าวิทยาลัยนี้นะคะ เป็นวิทยาลัยการพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่สองนะคะก็คือความรู้สึกกลัวค่ะ เพราะว่าวิทยาลัยค่อนข้างที่จะเคร่งเรื่องกฎระเบียบมารยาทนะคะ ก็คือปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยู่ในกฎระเบียบสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามให้เต็มที่ค่ะ เมื่อได้เข้ามาเป็น BCNNV 123 นะคะ ก็ยังคงรู้สึกว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตนวชิระนะคะ ยังคงเป็นวิทยาลัยที่น่าภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าคณะอาจารย์นะคะ และรุ่นพี่นะคะดูแลพวกหนูเป็นอย่างดีค่ะ ก็เรื่องกฎระเบียบนะคะที่หนูกลัวตอนแรกนะคะ ก็คือก็มีเยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนรู้ว่าการเป็นพยาบาลเนี่ยยังไงก็ต้องมีระเบียบวินัยในชีวิตของตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะคะ กฎระเบียบที่ทางวิทยาลัยสอนเนี่ยก็คือเป็นกฎระเบียบ แล้วก็มารยาททางสังคมทั่วไปเลยค่ะ ที่ทุกคนพึงมีนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็รุ่นพี่นะคะ ใจดีทุกคนค่ะ ถ้าเราเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เชื่อฟังรุ่นพี่นะคะ